สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำ favorite นะคะ ประจำเดือนอ่ามีนาผสมกับเมษานะคะ ก็ผ่านมา สอง เดือนแล้วเราอย่างที่เราเคยพูดไปตั้งแต่ต้นปีว่าเมย์จะพยายามทำ favorite ออกมาให้ได้ทุกทุกแบบทุก สอง เดือนก็ยังดีนะคะ เป็นการอัปเดตว่าไอเทมไหนใช้แล้วชอบยังไงบ้างนะคะสำหรับ สอง เดือนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะก็เป็นสกินแคร์ก่อนละกันนะคะ สอง ตัวนี้นี่อ่าประทับใจมากก็คือนี่เลย Biotherm นะคะเป็น Life Plankton Essence นะคะ ก็เป็นสกินแคร์ที่เมย์ใช้ข้ามปีมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็สำหรับตัวเนี้ยเขาบอก Life Plankton มันก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวที่อาจจะมีการระคายเคืองเนี่ยเขาเรียกไงฟื้นฟูให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลผิวอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งอันนี้เมย์ใช้มาเป็นขวดที่สองแล้วนะก็จะหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็เป็นตัว Pre Essence ที่ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ อาจจะมีความมันๆหรือฉ่ำๆทิ้งไว้บนผิวนิดนึงสำหรับใครที่ผิวแห้งอาจจะไม่มีปัญหาแต่ผิวมันอาจจะต้องลองดูนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าใช้แล้วชอบมาก เวลาช่วงไหนที่ผิวรู้สึกแบบเหมือนไปโดนอะไรที่ระคายเคืองมา พอเวลาใช้อ่ะมันก็จะ เรียกว่ายังไงอ่ะคือเหมือนดีขึ้นนะคะ ภายในข้ามคืนเอามาทำเป็น cotton mask อะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นเลย กับอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มในลายเดียวกับของเขาก็คือ BIOTHERM LIFE PLANKTON MASK นะคะสองอันนี้ช่วงเดือนมีนาจนถึงจนถึงช่วงแบบประมาณต้นเดือนเมษาเนี่ยเมย์ใช้สองอันเนี้ยคู่กันตลอดเลยนะคะสำหรับตัวมาสก์มันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนเจลเจลแบบนี้นะคะ เนื้อมันก็จะไม่ได้หนักมากแบบเมย์ใช้ไม่ได้เป็นมาสก์ซะทีเดียวเมย์ใช้เป็น night moisturizer ก็คือทาทุกคืนก่อนนอนนะคะ มันก็สบายผิวไม่หนักผิวจนเกินไปด้วย สิ่งที่ประทับใจก็คือว่าปกติต้องเล่าก่อนว่าเมย์เป็นคนที่ใช้สกินแคร์หลายขั้นตอนมากๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้วแหละเราชอบเล่นสกินแคร์แบบหลายๆตัวปนๆกันไปนะคะ แต่ว่ามันมีความขี้เกียจบ้างในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มีผิวระคายเคืองค่อนข้างบ่อยนะคะ เมย์ก็เลยเปลี่ยนมาใช้สองสิ่งนี้คู่กันนะคะ ก็ปรากฏว่าทำงานได้ดีมาก ใช้แค่สองตัว แต่ว่าเรื่องของความชุ่มชื้นก็รู้สึกโอเค รู้สึกดี ไม่รู้สึกแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ผิวที่มันมีความระคายเคืองบ้างนิดหน่อยเนี่ยมันก็ฟื้นตัวแล้วก็เดอดีขึ้นภายในเวลาที่มันไม่ได้ต้องใช้เวลานานมากนะคะสองตัวนี้เลยรู้สึกว่าเออประทับใจกับมันที่ว่ามันไม่ต้องใช้อะไรแบบเหมือน product อะไรมากมายอยู่ด้วยกันแล้วมัน happy นะคะ แล้วก็เออสิ่งสำคัญคือมันยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีทั้งสองตัวนะคะ เมย์ก็เลยรู้สึกว่าใช้คู่กันแล้วเออ มันดีมากชอบนะคะ ที่ล้างแปรงนะคะ ตัวนี้เลย Nature Republic Pi Daily Brush Cleanser นะคะ อันนี้ช่วงที่ผ่านมาเมย์จะมีการแต่งตาค่อนข้างบ่อย เพราะว่าทำเอ่อรีวิวที่เป็นตัว eyeshadow palette นะคะ แล้วก็ต้องการล้างแปรงที่ใช้อยู่เนี่ยให้ทันกับการที่เราจะมาแต่งเล่นทุกๆวันนะคะ ตัวนี้มันไม่ต้องรอให้แห้งนะ เหมือนกับเปิดที่ล้างแปรงปกตินะคะ วิธีการใช้ก็คือพ่นลงบน ขนแปรงแล้วก็เอาถูกับทิชชู่นะคะมันจะทำให้การทำความสะอาดแปรงต่อวันเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นซึ่งอันนี้ก็ happy มากใช้มาจะครึ่งขวดแล้วนะคะก็ชอบมากๆเลยแต่ยังไม่เคยมาพูดถึงกันเลยมาบอกกันนิดนึงว่ามัน work มากนะคะต่อไปในส่วนของผมเพิ่งรู้จักไม่นานนะแต่ว่าใช้แล้ว happy มากเลยก็คือ THANN Hair Mask with Ceramide Protein and Shiso Extract นะคะนี่ เป็นมาสก์บำรุงผมนะคะของแบรนด์ทานสำหรับแบรนด์ทานก็คือแบรนด์ไทยนะคะที่ทำออกมาในลักษณะแนวสปานะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เอากลับมาใช้ที่บ้านด้วยมากมายก่ายกองนะคะ product เขามีดีๆหลายตัวมากตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เมย์ประทับใจแล้วก็ชอบมากนะคะเพราะว่าหลักๆเขาบอกมันคือ hair mask ที่ผสม ceramide นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากชิโซะนะคะช่วยบำรุงเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนี้ก็จะมี jojoba oil นะคะแล้วก็เท่าที่เมย์อ่านดูจากข้างหลังอะมันไม่มีซิลิโคนด้วยนะไม่แน่ใจว่าว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าหลักๆส่วนผสมของมันคือ oil ล้วนๆเลยนะคะก็เมย์ใช้มาสก์ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีปริมาณที่ใช้ไม่ต้องเยอะมากเลยผมนุ่มมากพอเวลามาสก์เสร็จแล้วผมนุ่มและลื่นมากนะคะไม่น่าเชื่อแบบคือตอนแรกคิดว่าเอออาจอาจจะไม่ได้นุ่มขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันนุ่มและทำให้ผมทิ้งตัวได้ดีมาก packaging ก็ดีงามนะคะอันนี้ใช้แล้วชอบมากกลิ่นมันจะแบบ มีกลิ่นออกอโรมานิดนึงอ่ะอันนี้ต้องไปลองกันดูว่าชอบหรือเปล่าแต่กลิ่นก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ happy มากอันนี้ใช้ดีมากนะคะผมนุ่มเลยรองพื้นนะคะอันนี้มาช่วงท้ายท้ายเดือนเมษายนนิดนึงแต่ว่าก็ยังคงเป็น all time favorite อยู่ก็คือ L'Oreal Le Teint True Match Foundation นะคะนี่สีที่เมย์ใช้คือสี จี สาม อันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะคะไม่ใช่รุ่นปัจจุบันที่มีอยู่สำหรับ Le Teint True Match ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรองพื้นที่ปกปิดดีมากนะคะราคาไม่แพงให้ finish ที่ดูเอ่อแน่นแต่เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่มันมากเกินไปยังมีความ dewy แบบ healthy อยู่นะคะอย่างวันนี้เมย์ก็ใช้ตัว True Match นะคะก็สำหรับวันไหนที่เป็นแบบวันที่เมย์ต้องไปงานอีเวนต์ต้องการความแน่นความเป๊ะหน่อยตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เมย์นึกถึงตัวแรกๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้รุ่นใหม่เนี่ยหลายคนถามถึงเมย์ยังไม่เคยลองใช้นะไว้เดี๋ยวมีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันแต่ว่าตัวรุ่นเก่ามันดีมากจริงๆต่อไปส่วนของลิปสติกนะคะก็สองเดือนที่ผ่านมาจะวนใช้อยู่สองตัวตัวแรกก็คือนี่เลย โฟร์ ยู ทู นะคะ Lipgaholic นะคะสีเบอร์สิบเก้านะคะหรือว่าเป็นสีของนบลักนั่นเองของพี่นบลักนะนี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นคอลเลกชันที่ โฟร์ ยู ทู ร่วมกับ Beauty Blogger ในเมืองไทยนะคะทำออกมาของสีอันนี้มันก็จะเป็นสีที่เป็นโทนแดงๆอมน้ำตาลนิดนึงง่ายดีตรงที่ว่ามัน dark แต่ว่ามันก็ยังไม่เข้มจนแบบเดินถนนแล้วรู้สึกคนกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นโทนสีที่ที่ยังดูแบบเออโอเคอยู่นะคะกำๆแดงๆกำๆในแบบที่เราชอบแล้วก็เนื้อมันไม่ได้เนื้อมันให้ความชุ่มชื้นแต่มันก็ยังมีความเป็นแบบ เรียกไงยังไม่ได้ฉ่ำไม่ได้ glossy จนเกินไปนะคะส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าชอบมากๆแล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งกับอีกอันนึงนี้เป็นแบรนด์ Note Cosmetics นะคะก็เป็นแบรนด์ต่างประเทศที่เข้ามาในไทยได้สักระยะนึงแล้วแหละเมย์เคยรีวิวในตัว Liquid Lipstick ไปอันนั้นจะเป็น Matte Moist Lip Gloss นะคะแต่ว่า texture หรืออะไรต่างๆมันจะเหมือน Liquid Lipstick มากสำหรับตัวนี้ชื่อ Matte Moist Lipstick นะคะก็เป็นเบอร์สามศูนย์สี่สี Spring นะคะหน้าตาเขาก็เป็นโทนสีประมาณนี้ในกล้องเนี่ยเมย์ว่าเมย์ไม่แน่ใจว่ามันจะสดไปหรือเปล่านะแต่สีนี้ก็จะเป็นสีตุ่นๆอีกเหมือนกันนี่ นะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น matte เนื้อ matte นะคะเนื้อจะแข็งแล้วก็มีความ matte นิดนึงแต่ว่าเอ่อเวลาทาแล้วไม่ทำให้รู้สึกปากแห้งสีก็จะเป็นโทนแดงๆอมชมพูอมน้ำตาลถ้าเทียบกับตัวนบลักนะคะนบลักมันจะเป็นโทนแดงอมส้มๆน้ำตาลนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวของโน้ตเนี่ยมันจะเป็นแดงชมพูมีอมน้ำตาลตุ่นๆนะคะประมาณนั้นมันจะเป็นสองสีที่เมย์ใช้ในกรณีที่เมย์ขี้เกียจแต่งตานะสุดท้ายอันนี้เป็นยาทาเล็บนะคะของ Innisfree Eco Nails Color Pro นะคะอันนี้เมย์ซื้อที่เกาหลีไม่แน่ใจว่าที่ไทยจะมีสีหรือเปล่าชื่อสี สี่สิบสอง นะคะเบอร์ สี่สิบสอง มันจะเป็นโทนนูดที่มีความอมชมพูโอรสนิดนึงนะคะก็เป็นนูดนูดที่ใช้ง่ายหัวแปรงใช้ดีสีติดทนดีนะคะส่วนตัวเลยรู้สึกว่าเป็นโทนสีง่ายๆแล้วก็สุภาพมันจะมีความหวานๆนิดนึงนะคะซึ่งเป็นโทนที่เมย์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้รู้สึกแบบเออมันไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปแล้วทาออกมาแล้วมัน happy นะคะโอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Favorite ประจำเดือนมีนาแล้วก็เมษานะคะก็จะมีประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเป็นสิ่งที่ใช้แล้ว happy จริงๆเลยอยากมาบอกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างบางทีอาจจะรอ Favorite of the Year อาจจะนานไปหรือแบบหกเดือนอาจจะนานไปวันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูก่อนว่ามีประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับใครที่มีไอเทมไหนเป็น Favorite แล้วก็มีอะไรที่ชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ด้านล่างได้นะเมย์จะได้เผื่อไปหามาลองดูมั่งนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย